สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้อยู่กับตัวแรงเหมือนเดิมครับ อยู่กับหน้างานไถครับพี่น้องวันนี้ ไถนาครับดูดิครับ โอ้แห่งเป็นแห่งพี่น้อง ฝนไม่ตกมา สองสามอาทิตย์เลยพี่น้อง ข้าวหวานไว้นี่ใกล้จะตายหมดแล้วครับ เพราะว่าฝนไม่ตกครับดูดิครับแห้งเป็นแห้งเลยครับ เสียมืดนี่ก็มาไถรอฝนนะครับ เพราะว่าเผื่อไว้ดำนาครับ ไร่ละสามร้อยครับเขียนนี้ครับ ท่านไหนอยากออกรถก็ต้องศึกษาก่อนนะครับเพราะว่าปีนี้น้ำมันมันแพงครับ เพราะว่า ท่านไหนอยากออกก็ หลายท่านอยู่ครับสอบถามเข้ามาครับ ต้องศึกษาดีๆก่อนนะครับปีนี้ครับ เพราะว่าบางคันก็บอกว่าไม่คุ้มแล้วนะครับสำหรับอาชีพรถไถครับ เพราะว่าน้ำมันมันสามสิบห้าแล้วพี่น้องแถวบ้านผม ถ้าฝีมือไม่ดีจริงไปไม่รอดนะครับ เพราะว่าค่างวดไหนจะค่างวดไหนจะค่าน้ำมันครับ แต่ว่าท่านไหนอยากลองศึกษาดูก็ขอให้ศึกษานานๆครับ แต่ว่าตามที่ผมติดตามรถไถนี่ เป็นรถไถของเสียมืดคันนี้ งานเยอะนะครับ มีให้ทำทุกวันแหละครับผิดแต่ ผิดแต่ชีชีข้านเฮ็ดพี่น้อง ผิดแต่ว่าชีขี้ข้านเฮ็ด เพราะว่างานมันมีเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับรถใหญ่ๆครับ แต่ว่าท่านไหนอยากลองเล่นก็ ลองศึกษารุ่นใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับจบเลยครับครั้งเดียวครับงานนาก็ได้งานไร่ก็ได้ครับ ดูดิครับ เสียมืดนี่มีงานไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับและงานนาครับ งานพันสามนี่ ยังรออีกเพียบเลยครับงานพันสามครับ แต่ว่าวันนี้มาจัด ไถนาครับงานพันเจ็ดครับ พันเจ็ด ซี เอ็ม ที ครับ นี่แหละพี่น้องทำงานฝีมือดีมีงานให้ทำทุกวันครับ เก็บมุมไปก่อนครับ แล้วค่อยไถบนครับ นี่แหละครับ น้ำมันก็แพงค่าแรงก็ถูกครับต้องศึกษานานๆครับ สำหรับอาชีพรถไถครับเผื่อท่านไหนอยากลอง เล่นดูครับ แต่ว่าตัวผมนี่ ถ้าเป็นฟอร์ดคันนี้ผมว่าเอาอยู่ครับ สำหรับงานครับแถวเขตนี้ครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่รถไถก็จะได้จอดแล้วนะครับ แต่ว่าเสียมืดไม่ได้จอดครับ เพราะว่า เราก็ทำงานฝีมือดีก็คนก็เห็นปากต่อปากพูดกันก็ ถือว่าเข้ามาอยู่ต่อเนื่องเลยนะครับงาน เขตนี้ก็ไร่ละสามร้อยนะครับชิดกันครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาเป็นสามร้อยห้าสิบหมดแล้วครับ เพราะว่าบอกว่าสามร้อยไม่คุ้มค่าน้ำมันครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาเป็นสามร้อยห้าสิบครับ สำหรับงานไถครับ งานพาสามก็จะขึ้นมาเป็นสี่ร้อยห้าสิบครับ ส่วนใหญ่ครับจะขึ้นหมดแล้วครับแต่ว่าเสียมืดยังไม่ทันได้ขึ้นครับ ยังคิดสามร้อยเหมือนเดิมครับ ถอยเก็บอย่างเดียวครับ นี่นะครับ ทำงานประมาณสองโมงเช้าครับโรงงาน ท่ามกลางแดดร้อนๆครับฝนก็ไม่ตกนะครับ ถามว่าดินทำไมถึงแห้ง บอกเลยครับฝนไม่ตกมา โอ้นานแล้วพี่น้อง ข้าวก็ใกล้จะตายหมดแล้วครับ ฝนก็ แทบจะไม่มาเลยครับห่างๆครับมาก็มาไม่แรงครับ ฝนครับ ถ้าอยากมีงานรถไถหน้าฝนก็ต้องติดตามรถขุดนะครับถึงจะมีงานครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดตามรถขุดหน้าฝนก็รถไถก็จะไม่มีงานครับ ส่วนใหญ่ครับแถวเขตนี้ครับ แต่ว่าเขตอื่นผมก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเขตนี้ถ้าไม่ติดตามรถขุดไม่มีงานครับ หน้าฝนนะครับ แต่ว่าหน้าแล้งนี้บ่ต้องห่วงพี่น้อง งานหลายครับหน้าแล้ง วันนี้ก็ จัดเสียมืดให้ดูแล้วครับเพราะว่านานๆทีก็ มีงานทำนะครับ เพราะว่าเสียมืดก็ทำหลายงานครับ ทำงานตัวเองด้วยรับจ้างของเฒ่าแก่ไปด้วยครับ ไปชีพไม้ยางพี่น้อง ไปชีพไม้ยางครับกินเป็นตันครับเสียมืดครับ ชีพเป็นตันครับ ตัดไปด้วยชีพไปด้วยก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบนี่แหละครับเสียมืดว่างกันครับ สำหรับไม้ยางนะครับ ก็เพิ่งมาเพิ่งชีพไม้มาก็มาไถนาเลยครับไถนาต่อครับโอ้ฝุ่นเป็นฝุ่นพี่น้อง ฝนไม่ตกก็ จะเป็นสภาพแบบนี้ครับแถวเขตบ้านผมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินลูกรังครับ แห้งกับแห้งครับพี่น้อง เวลาน้ำท่วมก็เยอะนะครับเวลาแห้งก็แห้งครับครับ ปีนี้เสียมืดก็ ปลูกอ้อยไว้เกือบร้อยไร่แล้วนะครับเพราะว่าปีหน้า ก็จะตามเก็บทุนรถไถคืนครับ เพราะว่าปลูกอ้อยไว้ปีนี้ออกมาได้หนึ่งปีก็ปลูกอ้อยเป็นร้อยไร่แล้วพี่น้อง มันอีกครับพี่น้อง ปีนี้อ้อยกับมันแพงครับ ปีหน้าน่าจะ โอ้ผมว่าบ่ได้ทุนรถไถขึ้นก็ยังหน่อยครับพี่น้องปีหน้า เพราะว่าซื้อมาก็ห้าสิบครับ ผมว่า ปีหน้าไม่ได้ทุนคืนก็เหลือหน่อยครับพี่น้อง ทั้งไหวทั้งมันครับ มันก็เกือบเกือบจะสามพันแล้วนะครับตันตันละสองพัน แปดสองพันเก้าแล้วครับ ก็ถือว่า ปีนี้ก็ ถือว่าอ้อยกับมันก็จะราคาดีครับแต่ว่าปุ๋ยก็แพงครับพี่น้องน้ำมันก็แพง แต่ว่าก็ยังดีครับ เพราะว่า ถือว่ายังดีครับเพราะว่าราคาอ้อยกับมันยังยังแพงอยู่ครับ แต่ว่าน้ำมันก็แพงก็ ทนทนไปครับ โอ้ดินแห้งมากครับ แถวนี้ ดินแห้งแล้วก็ หญ้าก็จะขึ้นครับ ไถรอบที่สองแล้วนะครับเสียมืดครับ เพราะว่ารอบแรกก็ไถไว้แล้วครับนี่มาไถรอบที่สองครับ รอฝนมาครับเผื่อจะได้ดำนาครับ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้าครับแต่ว่ารอมานานแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะตกเมื่อไหร่ครับฝน ผมก็อันไหนที่ผม เห็นมาหรือเรียนรู้มาผมก็พูดให้ฟังแล้วครับ อันไหนจริงอันไหนไม่จริงก็ พูดไปตามที่เห็นมาครับ อย่างคันนี้ผมก็ติดตามมาเรื่อยๆก็ เป็นปีแล้วพี่น้องแต่ซื้อมาเนี่ย ก็มาได้เช็คนิดหน่อยครับ แข็งดีนะครับรถฟอร์ด หกพันหก นี่ครับ หกพันสิบ หรือ ห้าพัน ครับ หรือ หกสี่ศูนย์ ครับรถฟอร์ด สามสี่ยี่ห้อนี้ถือ ถือว่าแข็งมากๆนะครับ ห้าพัน ผมก็ตามถ่ายมาแล้ว หกพันหก หกพันสิบ นี่หรือ หกสี่ศูนย์ นี่ สี่รุ่นนี่ผมถ่ายมาหมดแล้วครับ แต่ว่ารุ่นที่ผมเห็นทนทนก็ หกพันหก ห้าพัน นี่แหละครับ มีแต่สี่สิบปีอัพแล้วพี่น้อง สามสี่รุ่นนะ แต่ว่าหกสี่ศูนย์นี่ก็ อายุก็เยอะแล้วนะครับ อย่างคันนี้เสียมืดก็น่าจะ สิบกว่าปีขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็เพิ่งมาอยู่กับเสียมืดได้หนึ่งปีครับ ก็จะทำเงินให้เสียมืดอีก อีกหลายพี่น้องอีกหลายอีกหลายปี ผมก็เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี ถามซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าเสี่ยมืดว่า ไม่ขายนะครับเพราะว่าราคานี้ หาซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องราคาห้าสิบนี่ครับสภาพนี้นะครับ สีอย่างนี้สภาพแบบนี้ สีเดิมๆนะครับตัวรถเลยครับสีตัวนี้ ราคานี้ผมว่าไม่มีครับราคาห้าสิบนี่ครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นลงขายนี่ ราคาห้าสิบขึ้นนี่ของหกสี่ศูนย์นี่ เก่ากว่านี้ครับ ยังขายอยู่บนเพดานเลยพี่น้อง แต่ว่าผมว่าเสี่ยมืดซื้อมาได้ดีครับสำหรับราคานี้ครับ ราคาห้าสิบนี้สีสันประมาณนี้เครื่องประมาณนี้ ผมว่าหาไม่ได้ครับ สำหรับ รถหกสี่ศูนย์ยี่ห้อนี้นะครับ ราคานี้ ผมว่าหายากครับพี่น้อง ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ